ภายหลังจากกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ย่านนทบุรีพบงาช้างและซากสัตว์ป่าสงวนจำนวนมากโดยมีนายประเสริฐศรียันยงอายุ หกสิบสี่ ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของพร้อมโชว์เอกสารในการครอบครองรวมแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านชิ้นมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงพบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เคยเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เขาสัตว์มาก่อนแต่ต้องระงับการเข้าชมชั่วคราวเนื่องจากไม่มีคนช่วยดูแลอาจทำให้เกิดการสูญหายหรือชำรุดได้ประกอบกับเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานกำลังทำการตรวจสอบเอกสารการขึ้นทะเบียนครอบครองงาช้างและซากสัตว์ป่าสงวนจำนวนมากเหล่านี้โดยคาดว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียดมากกว่าหนึ่งเดือนด้านนายประเสริฐกล่าวว่าได้เริ่มขึ้นทะเบียนกับกรมอุทยานครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก และได้เริ่มแจ้งการครอบครองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนกระทั่งปัจจุบันก็ได้แจ้งครอบครองงาช้างทุกชิ้นตามที่กฎหมายกำหนดโดยไม่ได้ติดใจกับเรื่องการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่แต่อยากให้หันมาช่วยอนุรักษ์สิ่งของหาดูยากเหล่านี้
ในในฐานะที่ผมครอบครองสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินหรือประโยชน์ต่อประเทศไทยเนี่ย ผมอยากจะร้องขอทางทางคนไทยเนี่ยมาช่วยผมทำให้มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกิดขึ้นและให้เป็นประโยชน์กันดีกว่า เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าผมตายไปแล้วเนี่ยมันก็ มันก็กระจายหมด แล้วถ้าคนไม่รู้จริงเนี่ยไปทำอะไรมันก็เสียหายหมด
ด้านที่ปรึกษาพิพิธภัณฑ์เขาสัตว์ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือเรื่องการสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่อยู่เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จจะทำการเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ตอนนี้เงินมาแล้วทุกอย่างมาแล้ว พร้อมที่จะทำแต่มาเกิดเรื่องนี้ซะก่อน พอดีเจ้าของเงินก็เห็นใจเรา ก็เลยให้รอเรื่องนี้เสร็จก่อน ตอนเราเปิดเนี่ยเขาต้องมาเชิญเขาเพื่อมาช่วย ทำเรื่องเอกสารที่เราจะย้ายไปยังที่นั้น
โดยวันนี้นายประเสริฐศรียันยงพร้อมทนายความจะเดินทางเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจโดยย้ำว่าไม่ได้จะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจค้นเพียงแต่อยากให้เข้าใจตรงกันว่าการที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจนั้นเป็นการตรวจสอบเอกสารไม่ใช่การตรวจยึดของกลางแต่อย่างใด พนิชช่างทองถ่ายภาพณชยานันท์ทองเนียมทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน